คนไหนคนไหน
เอาละฮะมาดูมี
อั
งมาแทงแล้วคนละ200,000
เงินสดอย่างเดียวเฮ้ย
เฮ้ย
โก้
เฮ้ย
ยังอยู่น้องกากหมาชุดเนี่ยให้ผมหน่อย
แล้วจังนี้แทงมาโยดา
แล้วโยดาโอ้ใส่ซ้ายลูกนี้ครับมาน้ำหมายสมหมายใส่น้อย
ก่อนแล้วมายกยาวๆมาที่สมศักดิ์โคก
นี่ครับเปิดยาวๆมาแล้วสุภวิทย์หูย
นับ และจังนี้อดีตจากสุโขทัยปั่นโค้งๆมาไม่ผ่านแล้วก็ตรงนี้สมหมายเคลียร์และตรงนี้ขยับมาไม่ดีครับจังหวะ2อยู่ที่เก้าดูครับมาไม่ดีบอลจังหวะ2อยู่ที่สมศักดิ์มุสิกพันธ์ไหลแล้ว
ว่าเปิดการ์ดทองคำกันทั้งคู่แล้วมาแล้วจะโก้
เฮ้ย เฮ้ย วาชิมาตาโน
โก
โอชิตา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 
โชเจโชอานาวิจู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 จี
บังซอนเว
ถ้าลูกรักกูยิงนะกูบอกได้เลยบอส
โกยแล้วก็โกยแล้วก็โกยเตี๋ยวอะ
และตัวนี้ออกมาที่สุภวิทย์เบิ้ล1-2เข้าขวาโก้โก้โก้
โก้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 
โก้ โก้ทำสกอร์ไปแล้วแล้วมาดูว่านาทีบาปออกมาแล้วเว้ยเดี๋ยวมาดูว่าทางด้านดาวินแล้วก็หมดเว้ยลานกรแล้วโก้
เฮ้ย
โก้
เฮ้ย
เฮ้ย
โยลาโย
ดา
ของโยดา แล้วจังหวะนี้โยดา ใส่ซ้าย
ใส่ขวาเฮ้ยเฮ้ย
นี่เลยครับมาเดี๋ยวมาดูครับมาว่าจะเป็นยังไงแล้วจังหวะนี้ไปแล้วบูพัดจะ แข็ง
อีนัก
อีนกอีนักอีนกปิโยาโพธาโท
โบบ เก้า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 
เดี๋ยวทีเด็ดทีขาดหรือไม่แล้วจังหวะนี้วางยาวๆ
อุ้ย
อุ้ยไปจะไปแล้วจะถูสั้นมาที่เด็กไว้
วันเก้าวันเก้าจีเข้าหาแล้วก็จะตบขวามาแล้วก็ตั้งป้อม
เฮ้ยแฮปชาร์จ
มาจับมาชิมาเต้าเอ้าจะมา
ต้องเอาชิงมาต้อง
แต่จะมาเข้า
ฟาว บุศักดิ์บุสิกพันธ์ให้มาบูพัดยัดมา
เรียบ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 ยังอยู่
ตรงเดียวและจังนี้ขยับมาแล้วบาซัมบานักบาซัมปิดพลิกมาจักทาโบทาบะทาโบทา ชีนี่มาโอเจอกับตรงนี้ไปแล้วบิลโกวินกิลตีพลิกสวยกิลตีไหลซ้ายโก จ้า
เก้า
จ้า ชีโย บุ๊บดาแปะห้าชา เคีย
แล้ว
เรียกมาบอลซอยแล้วปั่นโค้งโคจ้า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 
แซดครับวางยาวๆขึ้นมาในแดนหน้าแล้วว่ายังไงบิ๊กแล้วก็บิ๊กซีบิ๊กซีเก็บไว้ได้บิดคืนกลับมาแล้วก็เรียบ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 เก้า
โล
It's okay.
It's okay ให้มาที่บิ๊กนาลงวิหรือว่าบิ๊กแวนแวน
ก้
พัดกับพัดพัดพัด
ยังอยู่
และจอนี้ตองสตีคือกลับมาไม่ผ่านบูมแล้วก็บูมแล้วก็บูมแล้วก็บูม
พัด
และจำไปแล้วจ้าตุงเลียวตุงมาหนึ่งอ่อนวารินิพัฒน์รวยสัน ยกมาก็นาทีกว่าแล้วปั่นโค้งโค้งยังไงครับมาใน จังหวะนี้ปั่นโค้งโค้งเฮ้ยเฮียแล้วจัดเฮียจับเฮียจัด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 แล้วก็ตรงนี้ไหลมาที่เจ้าน้ำทองบิดพลิกมาไหลดูว่าจะทันหรือไม่ทันแล้วเว้ยสองตุงสองตุงมาแล้วจ้านาวินบิดเข้าขวานาวินบับ แล้วตอนนี้จะโต้กลับมาใหม่สำหรับทูสกโดนหนักไว้บอลออกข้างไป
ขวาเรียบเรียบเรียบ
เรียบ
ยังอยู่
แล้วก็
หมด
เวลา ท่านผู้ชมครับคู่นี้สนุกครับผมไม่ขออะไรมากครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬา
ทั้งสองทีม